别墅是全云城最大的度假场所，我老公送给我的。
เฮ้ยมาลงแล้วนะมาลงแล้วเพื่อน
เตรียมตัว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 มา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 ลงเลยลงดิ
ลงเลยเหรอลงเลยเหรอ ไกลไปนะ
กระจายรถก่อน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  เฮ้ยขวาขวาหน่อยขวาหน่อยวิ่ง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 ขวาหน่อยกระจายขวาหน่อยกระจายขวาหน่อย อย่าเพิ่งแหลมเยอะอย่าเพิ่งแหลมเยอะอย่าเพิ่งแหลมเยอะใจเย็นใจเย็น ใจเย็นนะเว้ยใจเย็นให้ปืนเนื้อก่อนนะโอเคปะ
ฟังปืนเยอะ
กระจายดีกระจายดีกระจายดีอยากกระจุกได้ปะอยากกระจุกได้ปะอยากกระจุกได้ปะ
มันยิงแล้วไหวนะเว้ยค่อยๆ
ขยับมาขยับมาขยับมากระจายมากระจายมากระจายมาเออกระจายมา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 เฮ้ยกระจายกระจายมาข้างหน้าหน่อยนิดนึงกระจายมา โยนหน่อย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 
กระจายหน่อยกระจายหน่อยกระจายหน่อย
ค่อยๆขยับมาเฮ้ยค่อยๆขยับมาค่อยๆขยับมาค่อยๆขยับมาไอ้น้องค่อยๆขยับมาค่อยๆขยับมา ค่อยๆขยับมาค่อยๆขยับมา
ลมเยอะจัดไอสัตว์
ปืนซ้ายปืนซ้ายนะปืนซ้ายปืนซ้ายปืนซ้ายปืนล้มปืนล้มใครเอาดิเฮ้ยเขาได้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 
ปืนซ้ายปืนซ้ายปืนสักซ้าย
ปืนอยู่ซ้ายปืนอยู่ซ้ายปืนฝั่งปืนซ้ายปืนซ้าย
ชุบเพื่อนมาชุบเพื่อนมา
เอาศพมาเอาศพกลับไปมาเอาศพกลับ
ชุบเพื่อนหน่อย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  ชุบเพื่อนหน่อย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 
ให้คำนี้คำนี้ปืนซ้ายปืนอยู่ซ้ายปืนอยู่ซ้าย
ปืนตรงผมปืนตรงผม ขวาปืนขวาสวยสวยเห็น
ยิงกูหน่อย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 
กดปืนนะกดปืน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 
เฮ้ยเหยียบให้เพื่อนนี้เหยียบให้ปืนนี้ โซนไหมนะโซนไหมนะ
ยิงหน่อยปืนขวา
เฮ้ยปืนตายปืนตายของกูปืนตาย
ปืนออกไปเลยนะพี่ให้ปืนเราถืออะ
ไหวไอสัตว์ เฮีย ไหว มันต้องไหวดิวะ
กูช่วยอยู่
ไอเจอย่าเล่นมึงเล่นไม้ดิโอ้ย
เอ้ยกูโดนซ้ำอยู่นะช่วยกูหน่อยเพื่อนช่วยกูหน่อยกูโดนซ้ำอยู่ตรงวิชั่น
หยิบมาหยิบ เออมานี่ เออมาเอากลับมาเอากลับมาไม่กลับบ้านมันกลับบ้านมัน กลับบ้านมัน
เพื่อนเพื่อนเพื่อนยิงซ้ายให้ก่อนยิงซ้ายให้กูเพื่อนใจเย็นใจเย็นค่อยๆถอยค่อยๆโยนมาค่อยๆโยนมาเพื่อน
เป็นเบรก
เฮ้ยเล่นโซนเดียวกัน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 
ไปซ้ายซ้ายมีกระบอก
กูอยู่ด้วยเพื่อน เดี๋ยวกูอยู่ด้วยเพื่อน
ปืนเราตายเหรอวะไอ้เหี้ย อุ้ยไอ้เหี้ยคมจังวะใครวะ ปืนล้มว่ะไอ้เหี้ย
ไหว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 
อ้าว ปืนกูแตก
สเต็ปโหดวิน100โดเนตมา 10
เพื่อนตัวปืนเพื่อนถือหน่อย
กูขอไม่แพ้อีกนะเขื่อกูขอวิน100
ไม่โดนไม่โดนไม่โดนกูคุมอยู่กูคุมเองกูคุมอยู่ ศพอยู่ที่กูคนหนึ่งนะศพอยู่ที่กูคนหนึ่ง มึงไปเอาเพื่อนกับ
โดนเหรอวะ
ตัวนึงนะมันเอาไป
ถ้ามันวิ่งมาบอก
หลังเกิดสองนะ เล่นได้ค่อยๆค่อยๆไหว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 ตรงนี้ไหวเลยสวยสวยสวยเฮ้ยหลังสองหลังสองตันยิงเบรกเลยตัง
ตามผมมาตามผมมา
ยิงเบรกเลย
หลังบ้านยิงหน่อย
ฟอร์มอะไรมึงวะไอ้เหี้ยเฉินไอ้เหี้ยขยะควยทำทรงควยอะไรมึงเยอะวะไอ้เหี้ยควายไอ้เหี้ยเหมือนเก่งไอ้เหี้ยกะโหลกไอ้ควยเหมือน
ให้แก๊งมือแก๊ง
โอ้ไอ้สัตว์ไอ้เด็กเหี้ยฟอร์มอะไรมึงวะไอ้เหี้ยกะโหลกควยวัดอะไรได้วะไอ้น้องไอ้เหี้ยฟอร์มแก่มึงไอ้เด็ก
ฟอร์มมั่นใจฟอร์มมั่นใจฟอร์มมั่นใจไอ้เหี้ยเฉินนี่ตัวฟรีไอ้ควายสภาพสิเหี้ยแค่เสียงไอ้เหี้ย
ขยะ กี่ซีซั่นก็แพ้กูไอ้เหี้ยเฉินไอ้เหี้ยกะโหลกไอ้ควยอวยในกลุ่มเหลือของมึงนะต่อไปอ่ะมึงจะได้โหดๆนะไอ้เหี้ยขยะเหี้ยเฉินไอ้เด็กเหี้ย
ไอ้กู
กากไอ้ควายฟอร์มควยอะไรมึงวะ
ไอ้เหี้ยคนแก่แก๊งมึงรับได้เหรอไอ้เหี้ยแก๊งมันนำ
แผนในหัวไม่มีเลยมีแค่เสียงอย่างเดียวเฮีย
ไม่ไหวหรอกไม่ไหวหรอกไอ้เหี้ย JC ฟอร์มบัฟควยมึงทำอะไรได้วะไอ้เหี้ยมึงตีตายตัวสองตัวมึงทำอะไรได้วะไอ้น้องไอ้เหี้ยขยะควยเหมือนเก่งไอ้เหี้ยเฉินไอ้เหี้ย JC ไอ้เหี้ยเขือตัวกากเลยรวมตัวกากเลยสามตัวกากเลยเขาไม่ได้สามจตุรเทพไอ้เหี้ยนี่สามตัวกากควยมีแต่ตัวเหลือขออวยกันเองในกลุ่มของพวกมึงไอ้เหี้ยสามตัวกากไปไกลตีนไอ้เด็กเหี้ย
เหี้ย
มีแต่ตัวกะโหลกควย
สียังไม่กล้าชิงเลยเสี่ยวเอ้ย
ไอ้เหี้ยปืนโดนเว้ยไอ้เหี้ยเลยโดนอันเนี้ยปืนมาโดน
ตัวไอ้หน้าควายกระจอก
วินดิวะโดเนทมา
กระจอกไอ้เหี้ย
แผดไม่ใช้ปืนสุดท้ายใครวินไว้เหี้ยกระจอก
สีมึงได้เปลี่ยนแน่นอนไอ้ควายมึงไม่ต้องห่วงไอ้สัตว์ไอ้เหี้ยเฉินนะมึงไม่ต้องพูดทำแซมเหี้ยอะไรมึงแม่งตัวมึงมีแค่มีเสียงอะไอ้ควาย
เฮ้ยกูไม่ฟรีนะเว้ยไอ้เหี้ยรอบเนี้ย วัวไปตั้ง2-3 ตัว อันนี้แพ้เพราะปืนโดนเปล่าวะ
ไม่มันตอนไม่เพื่อนตอนแรกคือแล้วอ่ะแต่เหมือนแต่ว่าเหมือนแม่งแบบไอ้เขาเรียกว่าอะไรวะแบบเหมือนแม่งบ้านแตกอ่ะเพื่อนบ้านแตกอ่ะบ้านแบบปืนแบบปืนกันบ้านก็ไม่มีอย่างเงี้ย กันบ้านไม่อยู่อ่ะ สวยแล้วแต่สวยแล้วแต่สวยแล้ว